น้องบอกวันนี้วันแรก น้องสั่ง
อ๋อวันแรก
หงุดหงิดมาก จะอย่างที่บอกจะข่วนหน้าก็ข่วนไม่ได้ไงมันยังอั้นๆไงฟังแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นมากกว่าเหมือนแมงวันเลยอันนี้ไม่ง่ายนะอยู่ๆนางก็มีชะนีบุกมาถึงบ้านเราเลยแล้วนางก็แบบว่าล้ำเส้นมากแล้วเราก็ต้อง control ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องควบคุมอารมณ์ด้วย
ต้องควบคุมอารมณ์มันเล่นยากเหมือนกันนะคะฉากเนี้ยเราต้องแบบเก็บอาการอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีหลายอารมณ์เพราะเรามีเด็กด้วย
ใช่เรามีลูกด้วยแล้วตัวเราเองก็ยังจับอาการนางไม่ได้ด้วยว่านางมามาลักษณะยังไงยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาอ่ะจะซัดก็ซัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไม่ง่าย
กำกำกึ่งกึ่ง
ก้ำก้ำกึ่งกึ่งวันนี้เป็นฉากแบบว่า cat fight
อ่า
วันนี้ก็เจอพี่มิตาเป็นครั้งแรกค่ะ บุกถึงบ้านนางบุกถึงบ้าน
<laughs> ไม่ได้แขก
เมาอะไรฉัน
ก็คุณมาบุกบ้านเราอ่ะ เขาบุกบ้านเขาบุกบ้านเราก็ต้องสังเกตเยอะๆค่ะ
แขกไม่ได้รับเชิญ
แขกไม่ได้รับเชิญ
โอ้ น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
น่ากลัวนะ นางอันตราย
แต่เหมือนพัตเตอร์จะชอบนะครับ
พัตเตอร์เขินใหญ่เลยเขินใหญ่เลยแทนที่จะเข้าข้างแม่เข้าข้างผู้หญิงคนนี้
ลูกหวั่นไหวครับพี่แอน
ลูก ลูกตกหลุมรักเมียน้อยมึนเลย
ไปแค่เลยค่ะ
อ๋อเหรอคะขอโทษค่ะ
ว่า
ไปเปิดบ่อยเรื่องซะหมดเลยลูกไปแอบหลงรักเลขาสามีเราเออทั้งพ่อทั้งลูกแล้วอะ
ไปทั้งพ่อทั้งลูกแล้วครับตอนนี้
ได้ใจ
มองใกล้เลย ใกล้เลย สีน้ำตาล จริงอ่ะ ไม่ใช่เด็กแล้วนะตอนนี้จะเป็นเมย์แล้วนะ
น้อยแล้วเริ่มจะเขิน
เขินไหม
บอกเขาไปสิว่าเรารู้สึกกับเขายังไง อ่ะบอกพูดเลย
เราเพิ่งเจอกันเองนะ
เราต้องรีบนะเวลามันมีน้อยเร็วพี่เมย์ไม่ได้มาบ้านนี้บ่อยๆนะ
ใช
เราต้องรีบพูดกับเขา
่
ว่ารู้สึกกับเขาอย่างไร เฮ้ย ฮะ ยังไง
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด
แล้วพี่เมย์สวยไหมเมื่อกี้
สวยครับ